ดีจ้าคุณจิราพรสิทธิบาลนะจ๊ะเออสวัสดีบ่าวแอ้นะจ๊ะ ฟังเพลงหวานๆไปก่อน อะไรอ่ะ คนหลายใจต้องเอาไปทิ้ง เออ cover ทุกผลงานเพลงจากศิลปินไอดอลในดวงใจนะ เออ cover น้องตาย cover ทุกเพลงเลยนะฮะเพื่อถ้ายังจะร้องไม่เพราะก็ไปฟังน้องตายอรไทยที่ช่องใจแกมมี่นะยูทูบเบอร์นะที่ YouTube นะจ๊ะ เก็บเอาความหลายใจไปใช้ที่อื่นไป เอ ไอ ไอ จันเมน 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 ใครมาลูก ไปดูซิ ลีลานนะ พอดีลูกชายมาสวัสดีจ้าพี่ปานีบุญมีประเสริฐนะจ๊ะเออ เอ้ยมันมาขัดจังหวะอีกแล้วลูกอ่ะ จบพอดีละเพลงเอาเพลงต่อไป หวานหวาน ถ้ายังจริงใจ บ่พอ ดูยายจ้า พี่น้ำพึ่งหัวใจพลังบวกขอบคุณค่ะ ต่อไปไม่ฮักก็ไม่ต้องสงสารกูก็ได้ <laughs> ว่าฮักก็ต้องสงสารพี่น้ำพึ่ง เออ สวัสดีจ้านะฮะคุณกายนะอาติวะอาติวิทย์นะฮะเออทักทายสวัสดีนะคะอืม สวัสดีพี่น้องทุกช่องแรงใจนะคะ อ่าสวัสดีคุณปุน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 มาแล้วแม่ขอเพลงอกหักหน่อยนี่ไงกำลังอกหักเนี่ย กูกำลังอกหักไปดำเถอะเนาะ กินน้ำก่อน สี่สิบบวกไม่ชอบสาวยี่สิบแล้วแม่หนูอ่ะออกจะน่ารักใช่ไหมอืมใส่คนว่ามึงทำไม่เป็นมั้งปุนอืม นึกว่าน้องปุนทำอะไรไม่เป็นมั้ง อ่าสวัสดีจ้าคำพูดที่วิเศษสุดจากพี่ปานีบุญมีประเสริฐนะจ๊ะเออ สวัสดีคุณปราณีนะฮะเซฮายจากคำพูดที่วิเศษสดนะจ๊ะ อะไรอะเพลงอะไรอะรอสายคนใจดำทุกวันเลยแม่จากน้องปูนอ่ะมอบให้น้องปูนหน่อย อ่า สวัสดีจ้าพี่วีโรจน์จ้ะ เดี๋ยวพี่นาง พี่นางใจเย็นก่อนสวัสดีพี่น้องก่อน ตอนนี้เลยทำได้แค่ทำใจจำใจจำใจจำใจน้องปูนบอกพี่สิงห์ก็บอกสวัสดีพี่ปานีขอเพลงอ่ะ รักลูกทุ่งของพุ่มพวงหน่อย เพลงรักลูกทุ่งเหรอ ของพุ่มอ๋อของแม่พุ่มพวงเพลงอะไรก็ได้ใช่ไหมพี่ปานี เขียนมาเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจัดให้ พี่สุภพี่สุภชาก็ เออ love love อืม สวัสดีจ้าลีออนลีออนลีออนลีโออ่าลีออนลีออน ทักทายสวัสดีนะคะสวัสดีจ้าภาษาจีนอ่าเพราะมากๆขอบคุณค่ะ ไปสนุกกันมากพี่น้อง ไปหาพี่จินตลากัน เอฟ ซี จินตลาอยู่ไหนคะ เอฟ ซี พี่จินตลาเขาใหญ่ไม่ยายกดติดตามหนูหน่อยขอบคุณนะกดไลค์หนูด้วยนะหนูตลกดีทุกวันทุกวัน ทุกวันหนูชอบตลก เออ ถ้าหนูร้องไม่เพราะไปร้องเอาเองนะรู้ไหม <laughs> นะหนูร้องไม่เพราะร้องเองเลยจ้ามีแบบนี้ด้วยนะก็ใช่ไงเออ ไปไหนดีวะไปหา ไปหาบคสพี่จินตลาดีกว่า รอพี่ที่บคสพี่จินตลา ไอ้สาวกพี่จินตลาไปไหนหมดเนี่ย อ้าวร้องไปสองเวอร์ชั่น สวัสดีจ้าคุณยายย่านะจ๊ะเออ ไอ้ สายอะไร เอฟ ซี พี่จินตลาอยู่สาย สองเวอร์ชั่น สวัสดีจ้าคุณยายไม่ย้ายหนูร้องเพลง cover พี่จินตลาเด้อค่ะกดไลค์กดติดตามให้หนูนะเด้อค่ะ จินตลามาแล้ว ลูกน้องพี่จินตลาค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีจ้าพี่สุรศักดิ์นะคะโสภา ขอเป็นผู้หนีผีหน่อยโอเค กดไลค์ติดตามให้จินอ่า เอฟ ซี พี่จินตลาเลยนะคะ อ๋อผมว่าจะดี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 เอาไหม มัวแต่สดิสดิ้งอยู่ อะไรห้ามพูดว่าคำว่าบ่อแปลว่าอะไรจ๊ะ อะออกแล้วออกอะไรจ๊ะ ออกอะไรพูดนี่มึงมาห้ามอะไรกูเนี่ยอะ คำว่ากองกองอะไรมึงเนี่ย พูดเรื่องอะไร ฮะ ชนะยา เธอพูดเรื่องอะไรไม่เข้าใจมึงมาห้ามนู่นห้ามนี่ มึงจะมาห้ามทำไม ห้ามเรื่องอะไรคะฮัลโหลว่าไงก่อนนี่มันช่องกู <laughs> อ่ะ กูจะเข้าใจมึงไหม สวัสดีจ้านะคะคุณแบงค์แสนคอนนะจ๊ะเออคุณรัชนีนาดีก็เซฮายนะจ๊ะเออ มึงมาห้ามอะไรก่อน มาห้ามเพื่อ ห้ามนั่นห้ามนี่กูว่ามึงมึงไปข้างหน้าดีกว่าไหม เออ ลบสามสิบห้าขอบคุณค่ะอืม มึงห้ามอะไรใครเนี่ยมึงห้ามอะไร อ่ะใครพูดอะไรก็ได้ป่ะ เปิดค่าแสดงความคิดเห็นให้คิดเห็นมา อ่า เขียนที่อะไรไม่เข้าใจมึงเนี่ย เขียนซิ เวลากูจะร้องเพลงก็เขียนอยู่นั่นแหละ อ่ะตอนนี้กูนั่งกูยืนให้มึงเขียนนะเขียน ไหนมึงอยากเขียนอะไรเขียนมา เขียนให้กูเข้าใจอ่านเข้าใจด้วยนะมึงจะมาห้ามนั่นห้ามนี่ห้ามเหี้ยอะไรมึงเป็นแม่กูหรือไง <laughs> พี่แขกเริ่มสามสิบหกขอบคุณค่ะเออสวัสดีจ้าฟาลีฟาลีฟดีวะเออวันนี้สวยขอบคุณค่ะลีโอก็หัวเราะลีออนลีออนเออ เป็นเขียนเหี้ยอะไรกูไม่รู้เรื่องไงลีโอว่ามันเขียนเรื่องอะไรเนี่ย มันเขียนเหี้ยอะไรกูไม่เข้าใจมันเลยเนี่ยมันมาห้ามนั่นห้ามนี่อะไรของมันเนี่ยมันเป็นบ้าเปล่า กูนี่ก็บ้าพอแล้วมึงจะบ้าให้กูเขียนให้กูอ่านไม่รู้เรื่องเอง กูค้ำ สวัสดีจ้าโซโซบีฮา Hi my friend เออ วันนี้สวยขอบคุณค่ะ เห็นไหมเวลากูให้มันเขียนมันก็ไม่เขียนนะพี่ทัศนัย เออมันเขียนอะไรมันมาห้ามอะไรเนี่ยกูไม่เข้าใจมันนะพี่ เนี่ยเวลาหนูหยุดหยุดหยุดร้องเพลงให้มันเขียนมันก็ไม่เขียนไง แต่เวลาที่หนูร้องเพลงปุ๊บมันจะต้องเขียนให้อารมณ์เสียตลอดเลย เขียนที่อีสัตว์เขียน สวัสดีจ้าคุณครูชุติมาพร <laughs> เนี่ยเวลาหนูหนูเบรกให้เลยนะเนี่ยเบรกกระทันหันเลยนะเนี่ย พี่น้องเขาก็รอฟังเพลงอยู่ เออที่อย่างนี้ไม่เขียนหรอก เวลากูร้องเพลงก็จังไรเขียนดีนัก เฮ้ยขันแขว <laughs> ตกลงช่องมึงหรือช่องกูฮะมึงมาห้ามนั่นห้ามนี่กูไม่ห้ามความคิดใครนะเออ แต่ช่องกูเป็นคนพูดภาษาชาวบ้าน กูพูดตลกกูแสดงตลก เออถ้ามึงไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไป เพราะพวกกูอยู่กันแบบชาวบ้าน ชาวบ้านแปลว่าอะไรถ้ามันด่ากูกูก็ด่ากลับ แต่ถ้าเขียนให้กูอ่านไม่รู้เรื่องกูยิ่งด่าหนัก เออ เขียนเหี้ยอะไรให้กูเข้าใจได้ด้วยนะ สมองนะอยู่ตรงนี้ไม่ใช่อยู่ปลายแตดเข้าใจไหม ไอ้คิ้วสวยจากคุณพงชยาเวียนนอกสวัสดีค่ะนะคะขอบคุณที่ชมค่ะนะฮะเออเออใช่ใช่ใช่ไงซาอ่าซาลิฟ โอ้โห คนกำลังจะร้องเพลงมันมาเขียนแต่เวลากูหยุดพูดเนี่ยมันกล้าเขียนหรอก เก่งจังไรเวลาที่กูไม่ว่างเนี่ย ที่นี่เขาคุยกันแบบชาวบ้านเขามารู้จักกัน เออ เขียนอะไรให้คนเขาเข้าใจได้ด้วยว่ามึงว่ามึงเป็นอะไร ว่ามึงต้องการอะไร มึงต้องการอะไรจากกูเหรอคะ เมื่อวานก็รอบนึงแล้ว กูพูดภาษาพ่อภาษาแม่ภาษาไทยมึงเข้าใจไหม กูไม่ได้พูดภาษาเขมร อ่ะมึงให้กูพูดภาษาเขมรหรือไงอ่ะอีแตดทอมดอทอมกระนุยทอม โอ้โหกูหลายภาษาเนี่ย เคไหมฮัลโหลคุณบ่าวไทยชาแนลสวัสดีค่ะ อืม เห็นไหมพอกูพอกูชาร์จปุ๊บหนีแนบเลยขยงแตกไปไม่ทันเลยพี่น้อง เออ คุณชินาพรบอกว่าถูกต้องค่ะคิ้วสวยหุ่นดีของกำลังเคลื่อนจ้าจะจัดเลยเจ๊จ้าอืม เวลาคอยร้องเพลงมันก็เขียนเขียนเขียนให้คอย ใจให้นะพี่น้องอืม เวลาคอยว่างแบบเนี้ยมันก็บ่เขียนนะ อ่า <laughs> อ่า บ่าวไทยก็หัวเราะอืม หุ่นแซ่บสะใจเออ มันก็ต้องจัดไงเราไม่ได้ปิดกั้นความคิดเห็นนะเราเปิดค่าความคิดเห็นให้คุณอยู่แล้วนะแต่กูเปิด เปิดความคิดเห็นเป็นสาธารณะเนี่ยกูไม่ได้เปิดให้มึงมาด่ากูนะกูเปิดมาให้มึงมีความสุขเขียนกับเพื่อนๆเขียนเพื่อความบันเทิง เมืองเลยส่งเข้าประกวดครับจ้าอืม คุณพงชยาเวียนนอกบอกคุณน้องถอดแว่นสวยมากถอดแล้วก็มองไม่เห็นคอมเมนต์ไงพี่น้อง เมื่อก่อนหนูก็ไม่ใส่หรอกเออ ทำ YouTube ได้หกเดือนแค่นั้นแหละรู้เรื่องเลยสายตาไปแนบเลยนะจ๊ะ ตอนนี้มองเห็น เบอร์นะจ๊ะพี่น้อง เออ มันก็ลื่นแล้วก็เกะกะหนูก็ไม่อยากใส่แต่มัน ไม่เห็นคอมเมนต์ไง ลงเอ่อสมมาดีๆไม่เป็นโดนไปนะฮะใช่ไหมคุณอาจิมินนะฮะเออ กระจังวากระจังวา คนพันเนี้ยมันจะทำให้ถูกใจมึงคนเดียวเป็นไปไม่ได้นะใช่ไหมพี่น้อง กูแสดงอยู่คนเดียวเนี่ยเออมึงไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านไปมา ต้องมาแซะโน่นแซะนี่ เออ เจ้าอยู่จังหวัดใดเจ้คอยเป็นคนสารคามจ้านะฮะตอนนี้คอยอยู่อิตาลีนะจ๊ะเออสวัสดีจ้าคุณแจ็คนะเออคุณแจ็คเค คนอื่นก็มาสนุกสนานมารู้จักกันพูดคุยกันอีดอกนี่จะเอาอะไรก็ไม่รู้กูไม่เข้าใจมันเลยพี่น้อง เออชีวิตมึงไม่เคยมีความสุขหรือไง กูก็ไม่ใช่จะมีความสุขนะแต่กูอยากลืมกูก็ทำตัวให้มีความสุขไง จะได้ลืมเรื่องทุกข์ๆบ้างอีห่า นี่มึงยังมาสร้างความทุกข์ให้กูอีก โอ้โหย เวลากูตอบคืนนี่ก็รับไม่ได้ แต่เวลาเขียนไม่คิดว่าคนอื่นเขาจะรับได้ไหมอ่ะเออ เวลากูพูดมั่งละโหขย่งแตกหนีไม่ทันเลย เอ่อสวัสดีจ้าคุณนวลนภาศรีกานิชนะจ๊ะเออถึกใจคอยหลายลายย้ายขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้าคุณพลนะจ๊ะเออ สวัสดีจ้าพี่ละไม อ่าพี่อลิสาบอกร้องเพราะจังเลยขอบคุณค่ะอ่า ขึ้นรอบสองแล้วเนี่ยเออพี่ภัครัตน์ อืม ชั่วโมงนึงแล้ว เฮ้ยมันชอบให้หนูเล่น ชั่วโมงเดียวอีกแล้วพี่น้องนะ เบื่อขึ้นขึ้นลงลงนะพี่ละไม อ่า ไอ้ไอ้มึงอัพมึงหิวข้าวไง ไอ้ไอ้ไอ้ อ่าไปส่งใจพี่น้องเราทหารที่อยู่แนวหน้าหน่อยจ้าพี่น้องจ๋านะฮะแล้วก็พี่น้องเราที่อยู่แถวสะพานนะจ๊ะเออเอาไป นักรบนิรนาม อ่านักปูนนักรบนิรนาม กำลังใจแนวหน้าจ้า มาแล้วจะโลกสองไป เดี๋ยว ร้องเพลงตอนนี้เลิกร้องกี่โมงไม่รู้เลยอยากเลิกตอนไหนก็เลิกอาจารย์อาจารย์ฮิปโปนะจ๊ะฮิปโปฮิปโป เอไอเออเออแม่ เออมันเออไงมันให้แม่เล่นทีละชั่วโมงเนี่ย มันมันมัน save มัน save หนูเล่นสองรอบแล้วพี่ภัครัตน์ หนูเปลี่ยนมาสองชุดแล้วเนี่ยมีแต่ชุดสวยๆมันให้หนูเล่นรอบละชั่วโมงเนี่ยหนูรำคาญมันมากเลย เออ เขาทำแบบช่องปู่มุนีอ่ะเออ รอบละชั่วโมงชั่วโมงอ่ะ ไอ้พวกช่องที่เป็นหลักหมื่นขึ้นไปเขาให้เล่นแค่นั้นแหละที่จริงแล้วก็เป็นแบบนั้นนี่แหละ เขาก็ save ยูทูบเบอร์แหละพี่น้องนะจัดไปรัวๆนะจากพี่ฮิปโป อ่ะเป็นกำลังใจแนวหน้าเลิกเลิกง่วงนอน <laughs> ยุวดีตบมือนักร้องง่วงนอน แอบดูตลอดเลยพี่สมัยบอกนะแต่ไม่เม้นขอบคุณกับพี่สมัยสวัสดีจากคุณอาอนงนะคะเออน้องอนงสวัสดีนะคะเออ นักนักร้องนักร้องอยากนอนโอ้ยเนาะ <laughs> มีมีแบบนี้ด้วยนะนักร้องง่วงนอน <laughs> เงือดลาย เอ้ยเดี๋ยวก่อน เออ หาเพลงหวานๆเนาะแบบ แบบกล่อมให้ตัวเองนอนหลับอ่ะอ่ะ ชอบมากเลยพี่สมัยบอก เดี๋ยว ตอนนี้น้องปูนหัวเราะเออนักร้องง่วงนอนตอนนี้ไม่ใช่กล่อมตัวเองอย่างเดียวนะจะเดี๋ยวจะกล่อมพี่น้องด้วยนะตอนเนี้ยเออ แอบดูของใหญ่หรือคะคุณเดือนพนาพี่ละไมบอกเออ เออ พี่พี่สมัยก็บอกว่าชอบดูคุณอัญญาพนาเออขอบคุณค่ะต้องร้องเพลงมันๆมันจะได้ไม่ไม่ง่วงอ๋อไม่อยากมันนะอยากจะร้องเพลงเนี้ยอ้าว กล่อม เอฟ ซี กันกล่อม เอฟ ซี พี่ชอบหน้าอกอ่ะเออเต้นสวยสุดยอด ฟังเพลงนี้แล้วไปนอนให้หลับสบาย ชอบอยู่สองเพลงพี่น้องนะ หวานหวานนะ ร้องเล่นไปขี้เกียจลง น้องคุณบอกเอาไปเหรียญทองจะเต็มไปพี่ละไมก็ตบมือพี่ได้บอกจอดฟังเพลงครับผมเออเดี๋ยวก็หลับเดี๋ยวกล่อมให้หลับเลยนะจ๊ะ อ้าวจะเทียนในฐานให้พี่น้องเรานะที่ชายแดนด้วยจ้า เดี๋ยวน้องอัญญาจะจุดเทียนให้นะจ๊ะ สีเฝ้ายี่ดอกทำงานเพี้ยนโอเคเดี๋ยวกอง พอได้เวลามานะขอบคุณค่ะ
เทียนที่เวียนพระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอ อธิษฐาน เทียนที่เวียนนมัสการบันดาลให้ หากใครปรารถนา ด นจิตอีเหนา ให้เขามารักข้า ขอองค์พระปฏิมา เมตตาจิตคิดอุ้มชูขอเทียนที่เสียงทาย ดลหรือไทยสิ่งสู่ ขอองค์ละเด่นเอ็นดูอย่าได้รู้ใครคอ
ไอไอเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
องค์พระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพรวิงวอนให้ หาไทยระเด่นปราณี รักอยากเพื่อแฟนดังแสงเทียนลิบหลีขอองค์ละเด่นมนตรี โปรดมีจิตนึกเมตตาขอเทียนที่เสียงทาย โดนให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบา ดังข้านี้ตั้งใจ
หมดหมดกรรมที่ไม่มีเธอ สวัสดีจ้านะฮะเออน่าจะจริง เอ ไอ เป็นที่อะไรเนี่ยไล่กูลงตลอดเลยเนี่ยชั่วโมงนึงเนี่ย ขี้เกียจขึ้นขี้เกียจลงนะ เอ ไอ เขาก็ save ยายาแล้วพี่น้องนะพี่ชอบมากเพราะค่ะอืม
องค์พระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพรวิงวอนให้ หากไทยระเด่นปราณี รักอยากเพื่อแฟนดังแสงเทียนลิบหลีขอองค์ละเด่นมนตรีโปรดมีจิตนึกเม ตตาขอเทียนที่เสียงทาย โดนให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบา ดังข้านี้ตั้งใจ
จุฬาตีค่ะพี่ขอเพลงจุฬาตี เออสวัสดีน้องนนท์ จุฬาตีหนูร้องไม่เป็นมันขึ้นแบบไหนอ่ะ ไอเดี๋ยวหนูลองก่อนมันชอบไล่หนูชั่วโมงนึงอ่ะนะมันไล่หนูแต่หนึ่งชั่วโมงแล้วในหนึ่งชั่วโมงยี่สิบน้องปุณเดี๋ยวแม่มาใหม่พี่พักรัตน์พี่ปันเรเพื่อนๆ เดี๋ยวหนูขึ้นห้าทีเนี่ยหนูหนูไม่ตั้งหัวข้อหนูขึ้นเลย ใช่นะ แป๊บเดียว แป๊บเดียวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา